โอเคต่อ เอาตัดเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับก็จะเห็นห้องรับแขกห้องน้ำตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยจะเซตเป็นห้องเก็บของอะไรก็ได้นะครับช่างโรจน์ก็ใส่เป็นผนังเข้าไปแทรกๆให้มันเหมือนๆนะครับขึ้นไปชั้น2มีห้องน้ำนะครับ ตัดมาด้านสั้นนะ มันก็จะเห็นตรงนี้เป็นห้องเก็บของเมื่อกี้นะแล้วก็เห็นเป็นครัวนะครับบันไดใส่ขึ้นไปบันไดไปตรงนี้นะครับต้องมีคานรับบันไดนะ งั้นตรงนี้ตรงต่ำสุดของชั้น2เนี่ยมันจะ3เมตรแล้วมันก็จะเชิดขึ้นไปนะครับฝ้าเพดานใส่ไหมใส่ก็ใส่เข้าไปให้ดูนะครับไอ้ตรงกรอบเปลือกข้างๆเนี่ยนะก็อยากให้มีความหนาตรงนี้เราก็ต้องไปทำเชิงชายมาลงมานะ ตัดให้มันเหมือนกับเปิดรูปไปให้มันเหมือนกับในรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าบันไดมันอยู่คนละฝั่งนะก็เห็นว่าโอเคบันไดขึ้นไปตรงนี้นะครับบันไดเนี่ยมันไม่ได้ฝากกับผนังไม่ได้ฝากกับกำแพงเลยนะมันก็ฝากอยู่กับตรงมีคานตรงนี้ไหมนะครับเพื่อรับตีนบันไดนะพอรับตีนบันไดเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปตรงนี้เป็นชานพักนะชานพักนี่เอาใช้ระบบไหนเอานะครับเอาตรงนี้ฝากมาฝั่งนี้ไหมนะครับแม่บันไดฝากตรงนี้นะแล้วแม่บันไดนี้ฝากกับฝั่งนี้ไหมตรงนี้อาจจะมีผนังมีอะไรขึ้นมาจากตัวคานข้างล่างนะครับบางทีเนี่ยอาจจะหล่อเป็นผนังตรงนี้นะครับแล้วก็เอาแม่บันไดมาฝากนะหรืออาจจะตั้งเสาตรงนี้นะครับเสาตรงนี้ไปแล้วก็ทำคานตรงนี้นิดนึงนะครับ เอาเขียนให้ดูเขียนให้ดูตั้งเสาจากคานตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ทำคานตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับไอ้แม่บันไดตัวนี้ก็มาฝากคานตัวนี้นะครับไอ้ฝั่งนี้ก็ทำระบบเดียวกันนะขึ้นเสาตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นคานน้อยๆตรงนี้นะแม่บันไดขึ้นไปฝากไปตรงนี้ก็ก่อผนังได้ปกติธรรมดานะที่สำคัญคือไอ้ช่วงแม่บันไดเนี่ยที่มันยาวขนาดนี้นะหาคนทำดีๆนะครับหาคนทำดีๆนะ ในแบบจำลองนะครับก็ใช้เป็นข้างล่างเนี่ยคิดว่ามันเป็นคอนกรีตนะครับเสาคอนกรีตคานคอนกรีตนะครับเสาตั้งขึ้นไปตรงนี้เสาคอนกรีตด้วย ตรงนี้ประมาณเมื่อกี้มัน8เมตร30ใช่ไหมมันตรงนี้ก็จะประมาณ4เมตร30นะถูกไหมอาจจะกลับไปดูอีกทีนึง ใช่3เมตรกับก็5เมตร30อันนี้5เมตร30นะฮะข้างล่างนี้คือ3เมตรนะครับก็จะเป็นประมาณ8เมตร30นะครับเสาต้นนี้งั้นเสาต้นนี้มันสูงขึ้นไป5เมตรเนี่ยก็ทำค้ำยันให้มันนะไอ้ค้ำยันที่เป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ยเข้าจากเสานี้เขาไปหาเสานี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาเพื่อไปรับไอ้คานเอียงๆข้างหน้าเนี่ยเสาเอียงๆข้างหน้าเนี่ยนะครับเสาเอียงหน้าบ้านเนี่ยเสาเอียงหน้าบ้านนี่สำคัญนะทำยังไงให้มันอยู่ทำยังไงให้เวลาลมพัดแล้วมันไม่กระเพื่อม กระเพื่อมมากๆเนี่ยกระจกที่มันอยู่ตรงนี้มันจะแตกเอานะครับงั้นฝนตกมาต้องไหลให้ได้ดีๆนะพอไหลดีๆเนี่ยตรงนี้ต้องทำไงมันก็ต้องเหลื่อมมานิดนึงเพื่อให้น้ำไหลมาใส่ไปตรงนี้นะเราลงไปข้างล่างงั้นการเก็บงานตรงนี้สำคัญนะครับ ทำดีๆทำดีๆทำดีๆนะครับเสาเอียงตรงนี้เอาขึ้นไปเบรกนิดนึงนะครับเพื่อไป support หรือไปรองรับไอ้คานที่มันออกมาจากเสาคอนกรีตเนี่ยนะครับมันเข้ามายึดกับคานเอียงนี้แล้วนะทำไงให้มันมั่นคงขึ้นไปอีกหน่อยนึงก็คือใส่เสาเอียงนี้เข้าไปค้ำนะครับงั้นผนังที่มันอยู่แถวๆนี้มันก็จะปิดโครงสร้างเข้าไปนะอาจจะเป็นพวกใช้เป็นผนังไม้ฝาไหมหรือว่าเป็นผนังก่อไหมก็เข้าไปดูอีกทีนะอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับมันไม่ได้คำนวณไม่ได้อะไรนะคือใส่ไปเป็นแบบจำลองเฉยๆว่าเฮ้ยถ้าโครงสร้างมันประมาณนี้นะบ้านมันลักษณะประมาณนี้โครงสร้างมันจะไปประมาณไหนนะครับคานตรงนี้ก็เลยใส่เป็นตัวเดียวเลยท้ายนี้เลยนะครับเป็นบีม200 100นะเพื่อให้เป็นจันทันพาดไปข้างหน้าไปข้างหลังนี่ให้ได้นะครับอาจจะประมาณนี้นะครับก็ตัวแปรก็ใส่พาดยาวๆเลย5เมตรแล้วออกไปข้างละ50เซนก็คือ 5-6 เมตรพอดีนะครับก็เส้นหนึ่งพอดีนะครับอาจจะเป็นกล่องน่าจะเป็นกล่องซะมากกว่านะแบบนี้นะเพื่อพอเป็นกล่องแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะทำเชิงชายแขวนลงมาได้นะครับเพื่อปิดให้มันเหมือนในรูปนะปิดข้างหน้าปิดข้างๆอะไรอย่างนี้นะมาดูด้านหลังมันชันมันเอียงขนาดนี้ต้องใส่ sag rod ตัวนี้ด้วยนะครับบางทีอ่ะในรูปที่ช่างโรจน์โชว์ไปมันอาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปแต่จริงๆอ่ะมันควรจะใส่นะครับช่วง 4-5 เมตรเนี่ยควรจะใส่สักทีหนึ่งนะแบ่งครึ่งตรงกลางนะครับไอ้ช่วงแปที่มันพาด4เมตร5เมตรเลยเนี่ยนะครับกันมันล้มนะมาดูด้านหลังเห็นไหมตรงนี้เป็นพวกราวกันตกใส่ไปตามให้เหมือนรูปนะครับคานตัวนี้วิ่งข้างหน้าไปถึงข้างหน้าแล้วนะเสาเอียงเบสลงมาค้ำลงมาเสาเอียงเข้าไปจบกันตรงจุดนี้นะครับงั้นไอ้คานตัวเนี้ยมันจะรัดรอบเลยเหมือนกับเป็นคานหลังคารัดรอบไปอีกชั้นหนึ่งเพราะโครงสร้างมันสูงมากนะมันค่อนข้างที่จะชะลูดนะงั้นมันจะมีรัด1 2 3แล้วก็ไปจบที่จันทันข้างบนนะครับข้างบนนี้หัวเสามันโดเดไปไหมค้ำลงไปหน่อยนะครับเพื่อค้ำหัวเสากับเสาเอียงนี้เข้าไปเห็นไหมนี่นะครับดูโครงสร้างแล้วอย่างเงี้ย firm นะโอเคหน่อยนะครับอย่าลืมนะโครงสร้างที่เอาให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างนะเป็นไอเดียเป็นแนวคิดเฉยๆนะครับถ้าจะทำอะไรประมาณแบบนี้มันน่าจะหน้าตาประมาณแบบนี้ไหมนะก็ลองไปพิจารณาดูนะครับโอเคพอมาวางเรียงคล้ายๆกันนะครับมันก็จะเหมือนในรูปเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนกับว่าข้างล่างเนี่ยไอ้หลังชมพูเนี่ยมันอยู่ต่ำก็เลยยกขึ้นไปประมาณนี้มีบันไดขึ้นไปโอ้เนี่ยมันเป็นแบบรีสอร์ทได้เลยนะโอเคเดี๋ยวไปดู 3D Animation นิดนึงนะครับ แยกหลังชมพูมาให้ดูก่อนไอ้3หลังมันก็เหมือนกันแหละแค่ช่างโรจน์ ก๊อปปี้มันไปวางเฉยๆนะครับ ความชัน ของหลังคาอะไรมันก็ดูคล้ายๆกันนะ อย่าเอาอะไรกับ วิศวกรนะครับผมไม่ใช่สถาปนิกนะ ก็ทำให้ดูเป็นไอเดียนะ เป็นคอนเทนต์อ่ะเป็นคอนเทนต์ อย่าไปคิดว่ามันถูกผิดนะครับมันไม่ถูกนะ ช่างโรจน์บอกเลยมันไม่ได้ถูกนะครับก็ทำให้ดูเป็นไอเดียนะ อย่าจำไปใช้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวจะจำไปใช้มันผิดแล้วจะมาโทษผมนะมันไม่ได้นะครับ <laughs> ลองไปหาวิศวกรไปหาสถาปนิก ให้เขาออกแบบจริงๆจังๆดูนะครับถ้าอยากได้แบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะเอาคานตรงข้างหลังนั่นก็คือคานของห้องน้ำนะครับ เสาชมพูมันก็จะเป็นไอโครงสร้างชมพูเนี่ยเป็นคอนกรีตนะคะ ดำๆก็จะเป็นเหล็กนะครับ เอามาผสมกันนะไอเสาเอียงๆเนี่ยจะไปทำคอนกรีตมันก็จะดูจะลำบากนะ เดี๋ยวมันจะใส่กระจกใส่อะไรไม่ได้นะครับ มันก็ดูเอียงๆมันจะดูใส่เข้าแบบยากนะครับก็เลย คิดว่ามันน่าจะเป็นเหล็กนะครับ โอเคนะ จบแล้วนะครับข้อควรระวังนิดนึงนะครับกระจกเอียงๆเนี่ยจะปิดผ้าม่านลำบากนะครับ <laughs> ถ้าใช้ในบ้านเรานะอาจจะพิจารณาเป็นปิดทึบไปเลยหรือว่า ทำโครงอะไรให้มันหลอกๆให้เหมือนหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะครับบางที่ก็ทำเป็นแบบเหมือนกับตกแต่งให้มันเหมือนกับเป็นหน้าต่างนะครับถ้าเราไปใช้เป็นกระจกอย่างนี้เลยนะอย่างแรกคือการที่เราจะทำผ้าม่านให้มันไปปิดมันเนี่ยมันต้องเป็นแบบผ้าม่านมันต้องขึงบนล่างแบบนี้ไงนะแล้วต้องขึงเอียงๆไงแล้วก็ต้องทำไงอ่ะดึงยังไงให้มันเอียงๆปิดๆได้อ่ะนะครับถ้าไปใช้แบบผ้าม่านห้อยๆเลยมันเดี๋ยวมันจะดูประหลาดๆนะมันจะตกลงมาในแนวดิ่งนะครับถ้าเกิดจะใช้อย่างนี้อาจจะพิจารณาเป็นแบบปิดทึบไปเลยหรือไม่หรือว่าทำเป็นช่องแสงเอาช่องแสงก็ลำบากเหมือนกันนะมันก็จะร้อนดูนะ แต่เราก็ได้แสงมาใช้ฟรีๆนะครับหน้าต่างเอียงจะต้องมีกรอบวงกบที่แข็งแรงนะครับอย่างนี้เพราะเวลาหน้าต่างไปยึดเนี่ยมันต้องยึดแบบแขวนนะครับคือยึดทิ่มเข้าไปนะมันไม่ได้ยึดแบบหน้าต่างที่มันแนวดิ่งวงกบด้านล่างหรือว่าทับหลังข้างล่างมันจะเป็นตัวรับน้ำหนักแต่ตัวเนี้ยไอ้กรอบเนี่ยนะครับกรอบตรงเนี้ยนะมันต้องแข็งแรงพอที่จะยึดหน้าต่างคือแขวนเลยอะแขวนเลยนะครับงั้นคานเอียงมันต้องแข็งแรงมันจะแข็งแรงยังไงมันก็เลยต้องมีคานที่มาเบรกมันเพื่อไม่ให้มันแอ่นตัวมากถ้าเกิดไม่มีคานตัวนี้นะไอ้คานเอียงเสาเอียงตัวนี้นะครับที่จะแขวนหน้าต่างนะมันเอียงแอ่นอย่างนี้เลยนะครับแอ่นมากๆเนี่ยกระจกหน้าต่างมันจะแตกเอานะครับอีกอันนึงนะครับช่วงบนของอาคารค่อนข้างจะสูงการค้ำยันยึดรั้งโครงสร้างสำคัญมากที่บอกว่าตัวเนี้ยนะไอ้พวกเนี้ยยึดยังไงให้มันเข้าหากันนะครับเพื่อให้มันช่วยๆกันรับนะครับงั้นการที่จะเบรกทำค้ำยันจากตัวเสาเอียงเข้าหาเสาแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยสำคัญนะครับเพื่อเวลามันรับลมหรือมีแรงลมเข้ามามีรถมาวิ่งข้างๆโครงสร้างมันสั่นมากๆเนี่ยมันจะทำให้ผนังมันร้าวกระจกแตกได้นะครับงั้นการค้ำยันการเข้าคานค้ำข้างๆเสาค้ำข้างๆไปเนี่ยใส่มันเถอะโครงสร้างมันจะได้ไม่สั่นมากนะครับโอเค มาดูประมาณราคาค่าก่อสร้างนิดนึงนะครับก็พยายามไปสำรวจดูนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาทำบ้านกันกี่บาทต่อตารางเมตรนะครับบางคนก็บอกประมาณ 15,000 ถึง 20,000 นะครับบางคนก็บอกว่ามากกว่านั้นก็แล้วแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าแล้วแต่คนเนี่ยเจ้าของบ้านแต่ละบ้านเนี่ยสเปคของวัสดุเนี่ยไม่เหมือนกันอยากได้กระเบื้องนี้อยากได้กระจกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ vary ได้นะครับงั้นจะคิดให้ดูที่ประมาณ 18,000 ถึง 25,000 ไปเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยโครงสร้างมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะแล้วก็มีชั้นลอยมีกระจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูว่าถ้าเกิด 18,000 นะครับพื้นที่มันทั้งหมดเนี่ยเอาข้างล่างก่อน40ข้างบน20ก็รวมแล้วคือ60ตารางเมตรบ้านหลังนี้นะครับ60ตารางเมตรเองนะ ก็ค่อนข้างเล็กนะครับอยู่2คนเนี่ยโอเคหรือว่าเอาไว้เช่นอะไรสมัยนี้เขาจะแบบมีพูลวิลล่าให้เช่าเป็นหลังๆอะไรเงี้ยครับก็ถ้ามันทรงเก๋ๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเรียกลูกค้าได้นะงั้นคิดที่เอา 18,000 อยู่ที่ประมาณ 1,080,000นะครับถ้า 20,000 ก็ 1,200,000 22,000 ก็ 1,300,000นะครับ 25,000 ก็ปาไป 1,500,000 เลยก็ดูสมเหตุสมผลนะแต่ก็ดูแพงๆนะครับค่อนข้างที่จะแพงต่อตารางเมตรแล้วนะโอเคนะอย่าลืมสนับสนุนช่างโรจน์ด้วยการกดถูกใจกดติดตามกดทุกอย่าง <laughs> กดไปเลยกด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 ไปนะครับวันนี้สั้นๆนะแต่ถ้าเกิดวันอาทิตย์คิดอะไรออกคิดอะไรทันก็อาจจะมีวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งอันนี้ค้างมาจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาจจะดูประหลาดๆหน่อยนะช่างโรจน์คิดว่าเท่าไหร่ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ไปดูย้อนหลังเอาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ